จะมา ไปคอครับ
ครับน้องเหนือจะมาดูรถแมคโครนะครับ รถแมคโครมาทำอะไร ไปพาเพื่อนไปดู ครับพาเพื่อนไปดู นี่น้องเหนือสมุทรพาเพื่อนมาดูรถแมคโครนะครับมาลอกคลองนะครับ เป็นคลองหมู่บ้านนะฮะ ปลาฉลามที่ไหน ไม่มี ครับนี่ไงรถแมคโคร คันใหญ่มากเลย ข้างหน้าไม่พ่อกันนะ ตรงร่มมึงนี่ พออยู่นี่แหละมาตรงนี้มาตรงนี้ ครับรถแมคโครนะครับ มีชาวบ้านมาตกปลาแล้วนะครับ น้องเหนือหายไปไหนแล้ว หาน้องเหนือหายไปไหนแล้วนี่ไง ไหนรถแมคโครชี้เพื่อนหน่อยเร็ว ว้าว รถแมคโครนะครับ รถแมคโครสีอะไรน้องเหนือ โคสีเหลืองนะครับ <laughs> มา ลาเพื่อนๆเร็ว นะน้องเหนือ วันนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตาม น้องเหนือด้วยนะครับ สวัสดีครับ